นอกจากเรื่องของการว่างงานแล้วเรื่องของการมุ่งเพิ่มโอกาสให้กับแรงงานไทยไปเฮ็ดงานในต่างประเทศก็ถือว่าสำคัญค่ะ ทางสพร สี่สิบเอ็ด นครพนมค่ะ เพิ่นได้ขานรับนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มุ่งเพิ่มโอกาสให้แรงงานไทยไปเฮ็ดงานในต่างประเทศ สร้างโอกาสให้กับแรงงานได้มีทักษะฝีมือ เพื่อนำรายได้กลับสู่ประเทศค่ะ นายวิรศักดิ์แก้วบุตรดาผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบเอ็ด นครพนม ดำเนินการทดสอบฝีมือคนงานเพื่อไปเฮ็ดงานในต่างประเทศ ขานรับนโยบายของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกาทีได้มีนโยบายในการจัดส่งแรงงานไทยไปเฮ็ดงานต่างประเทศ และมีการส่งเสริมการมีงานเฮ็ดสร้างแรงงานให้เป็นแรงงานที่เชี่ยวชาญในการออกไปเฮ็ดงานต่างประเทศ เพิ่มโอกาสให้แรงงานมีทักษะก่อนที่สิเดินทางไป เป็นที่ยอมรับของนายจ้างในต่างประเทศ สามารถนำรายได้กลับสู่ประเทศ และก็เพิ่มรายได้ในครัวเรือน พร้อมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับโดยมีการทดสอบฝีมือคนงานเพื่อไปเฮ็ดงานต่างประเทศ หาสาขาอาชีพคือหาช่าง
ค่ะ
ประกอบไปด้วยนะครับช่างพื้นบ้านเต้าเลยครับผม ช่างไม้ ช่างเหล็กเสริมคอนกรีต ช่างก่ออิฐ ช่างฉาบปูนเนี่ยแหละครับช่างปูกระเบื้องช่างเชื่อม และก็ช่าง อาร์คโลหะโดยมือนะครับที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งแรงงานที่เข้าร่วมทดสอบฝีมือในครั้งนี้เป็นแรงงานไทยที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลได้ครับ
โอ
เออเพิ่นจะได้ค่าตัวเพิ่มขึ้นได้บัดนี้เป็นการ
้
upskill เจ้าของนะครับผมได้ใบเซอร์ไปก็ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
และก็ที่สำคัญก็คือในพื้นที่ตะวันออกกลางเนี่ยถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานไทยเป็นอย่างดีเพราะว่าคนไทยเนี่ยมั่นขยัน นะครับบ่ว่าสิเป็นแรงงานในเรื่องของแรงงาน ฝีมือและก็แรงงานในภาคเกษตร
ค่ะ แม่น
นะครับ
เราก็สิเห็นข่าวก่อนหน้านี้
พี่น้องแถวบ้าน พี่น้องแถวบ้านอันไปเก็บผักไปเฮ็ดเกษตรอยู่หันบ่ทันมาอยู่ส่งแต่เงินมาให้พ่อให้แม่หมดหนี้หมดสินแล้ว
ค่ะ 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 ดีหลายเนาะ เรื่องแรงงานไทยนะคะบ่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ